สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ วันนี้ผ่านมานี่ เจอคันหล่อครับนี่ โอ้ ได้ข่าวว่าออกมาสดๆใหม่ๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่งมาถึงบ้านตอนนี้ก็กำลังทำพิธี เอ่อ เซ่นไหว้รถครับ เดี๋ยวผมพามาเดินชมรถหน่อยนะ ตอนนี้ก็ได้ขออนุญาตทางเจ้าของแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็น HINO MEGA ครับ HINO MEGA ซีรีส์ห้าร้อยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นถามเจ้าของเมื่อกี้แกว่าเป็น เจ โอ เจ็ด ซี ครับอู้ นี่บอกเจ้าของรถ
ใช่ค่ะ
อู้ สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเจ้าของรถครับ
สวัสดีค่ะ
อู้กี่แสนครับนี่
ดูได้ดูได้ ตัวนี้อยู่ที่แปดสิบแปด
แปดสิบแปดเนาะ
ค่ะ
อู่ไหนครับนี่
อู่สอการช่าง
สอกันช่างเนาะ นี่ใครขับมาให้
ขับเอง
ขับเองโอ
ใช่
้ แม่เจ้าโว้ยครับขับเองเลยครับโหดครับนี่
เดินดูได้ค่ะ
<laughs> อ่ะ ตอนนี้นี่ ชื่ออะไรครับเจ้าของนี่
อ่าชื่อปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่เนาะปีใหม่ครับโอ้โหติดตามได้ครับ
ค่ะฝากติดตามด้วย
<laughs> ฝากติดตามน้องด้วยครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ด
เออยี่สิบเอ็ดป่ะโอ้โห ยี่สิบเอ็ดปีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีรถดำเป็นของตัวเองแล้วครับ สุดยอดเลย
ไม่ต้องเป็นคันจิ
จัดวัดเด็ดครับคันนี้นี่ เอ่อคันนี้นี่เป็น ถามเขาว่าเมื่อกี้อะไรนะ เจ โอ เจ โอ แปด ซี ป่ะ ครับ เจ้าของนี่โอ้โหยังสาวอยู่เลยพี่น้อง นี่ก็ออกมาจากอู่สอกันช่างครับ ชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ ออกมาสดๆเลยครับนี่ ตอนนี้ก็ได้ไปทำพิธีเซ่นไหว้เรียบร้อยแล้ว นี่ไปวิ่งงานวันนี้ป่ะครับ
ในวันนี้ค่ะ
โอ้โหวันนี้ก็ออกงานเลยครับนี่ เสียดายนะถ้ามีเวลาได้ไปทำไปถ่ายตอนออกงานเนี่ย พอดีผมติดธุระครับ
ก็ต้องกระโดดเลย
ขับเองเลยบ่นี่
ค่ะ
ขับออกงานเองเลยนะ
ใช่
โอ้ จวดครับพี่น้องจวด <laughs> โอ้เก่งเลยฮะ ทำไมเก่งแท้ โอ้
ไม่วันนี้หนูว่าหนูจะเอาไอ้วันเอางานแบบออกเลิกด้วยวันนี้วันดีก็เลยว่าจะเอาวันดีออก
เออ เอาเที่ยว
ทำงาน
เที่ยวแรกต้อง
ก็คือมาเที่ยวด้วยกันมาเราเปลี่ยนเยอะเหรอ
<laughs> เที่ยว
ไม่ตอนนู้นคือกับเล่น
เที่ยวแรกเที่ยวละพันเด้อ <laughs> ใครเทเที่ยวแรกเที่ยวละพันเด้อนี่ รถใหม่ครับพี่น้อง รถใหม่เที่ยวแรกเอาเที่ยวละพันเลยครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ <laughs> โอ้ อาจารย์ได้มานี่ด้วยป่ะนี่ สวยไหม สองร้อยสิบบอกคันนี้นี่ โจแปดสี่สองร้อยสิบครับพี่น้อง อู้ เจ๋วมากเลยนี่ หายากครับนี่ผู้หญิงขับรถนี่ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับเอ่อเจ้าของ ของน้องปีใหม่ครับ เม่นหรอยชมปีใหม่บ่ น้องปีใหม่ครับกับรถคันใหม่ครับ
ส่งท้ายแต่กี่ได้สมองไม่ส่งท้าย
เดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อยพี่น้อง
ข้างในยังไม่ได้ตกแต่ง
อ่ะขอขึ้นหน่อยเด้อ อ่ะแม่ยานางลูกขอขึ้นหน่อยครับ โอ้ นี่ครับภายใน
มีอยู่
นี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตกแต่งครับนี่ ถ้าใส่ แล้วแต่คนชอบครับแต่ก็ยังสดอยู่นะเนี่ยพรมเนี่ย ยังสดอยู่ครับ แต่ตัวนี้ก็ ยัง น่าจะรอย รอยกาวหรือเปล่านี่ น่าจะรอยกาวครับ เดี๋ยวพาเดินดูชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งก็ ยังไม่มีอะไรมากครับก็เป็นชุดกระจกเลสครับพี่น้อง นาซาครับ แล้วก็การปัดน้ำฝนเลสครับ แล้วก็ กระจังเลสแต่ไม่ได้หน้าเลสนะครับนี่ ถ้าได้หน้าเลสนี่แจ๋วเลยครับ โอ้ยนี่รอยอะไรนี่ แล้วก็ เป็นกันชนเลสครับพี่น้อง
รอยกูยมประมาณรอยกูยมแค่มาเองก็กู
แก้มเลดปังตอเลดครับ แล้วก็มือจับ แล้วก็หมวกครับ คือว่าแต่ง กลางๆครับประมาณนี้ก็ ประมาณกลางๆครับไม่ใช่แต่งเต็มนะ แล้วก็ไฟราวหนึ่งกี่ดวงเนี่ยแปดดวงครับไฟราวข้างบน
ไม่ก้าวันนั้นน่ะแค่ถ้าแกบอกว่าหนูกินยมเลยแบบเจ้าแบบชาหนูสลับอยู่ตอนนี้น้องเพิ่มมันยอมประมาณปีแบบก็มีปีเมิร์ดยมยมกระทันยมเอออยู่ตัวเมาก็ เมา
ภายในก็ประมาณนี้ครับ
เมาไปกับบานขาใจก็เลยยอมพอกินเมา
โอ้ยหนอ
ใจมันก่อนตัก
ทำไมมัน
ที่ใครต้องบอก
เขาเก็บงานไม่นี่บอก
ขายแต่ขายโกรแต่ขาย
แต่พรมข้างบนยังอยู่สวยนะนี่ แต่คอนโซลครับคอนโซลก็ น่าจะ ถลอกหน่อยครับนี่ ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคอนโซล
กูกูกาวนะเต้นไม่ใช่อันนั้นหรอกตุ๊กนะ เออมีเวงเวงต่อมีเวงเวงนะ ยาวๆนะเออนั่นแหละ
ก็แต่จ่อยที่ไล่ไล่แกแต่สักคนบานแต่แต่
จัดว่าเด็ดครับคันนี้
วัวผมในของ
เข้ามาติดตามน้องได้ครับ
ของแม่เลย
เออ ถ้าดูดีๆนี่ น้องเขาฝาก Facebook ไว้นะ <laughs> ต้องดูดีๆครับถ้าดู ถ้าดูไม่เห็นก็ย้อนกลับไปดูครับอยู่ในคลิปนี่แหละครับ
นั่นแหละกูพี่
ถ้าใครดู ไม่ตลอดนี่ พลาดครับพลาดวาบน้องแน่นอนครับ น้องปีใหม่ครับ
ท้องยัง
อันนี้ท้องจริงรวมดูแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปไปถ่ายตอนน้องออกงานครับ เพราะว่าน้องไปออกงานวันนี้แหละครับนี่
ตามต่อเลย
ตุธุระบัตร จิบธุระแบบนี้แต่ ตัวมือ เป็นฝาครอบครับฝาครอบเลด
เรานี่มาเมิน
อืม เอ่อพอดีรถมันจอดอยู่ในบ้านครับ จอดมาข้างในบ้านเลยมันจะอาจจะแคบหน่อยนะ มันไม่เห็นภาพแบบเต็มๆอะ
ยกผ่านเดี๋ยวให้หมอดู วัวยายต้อยสีแดงว่ามันผ่านยางมันผ่านแล้ว
อ่ะ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยครับฝากติดตาม
ให้หมอดู
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
ไม่มั่นใจแล้ว
ก็มีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวจะเอามาฝากเรื่อยๆครับ แต่คันนี้เด็ดแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของยังสาวอยู่เลยครับ ยังสาวสวยอยู่เลยครับ อายุเพิ่งจะยี่สิบเอ็ดครับ เพิ่งน่าจะเกณฑ์ทหารปีนี้เลยนี่ <laughs> เจ้าของนี่กำลังจะเกณฑ์ทหารปีนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่นะเกเป็นผู้หญิงแท้ครับ ก็ อายุยี่สิบเอ็ดปีครับ อ่ะ ยังไงก็รอรับชมคลิปต่อไปครับ เออเดี๋ยวดูก่อน อันนี้นี่เคยขับรถดินมาแล้วบอก
ก็หัดขับมา
อ๋อ แจ๋วเลยครับ ผู้ชายบางคนนี่ต้องยอมแพ้นะ <laughs> เพราะว่าหายากนะครับ ผู้หญิงที่จะมารักอาชีพนี้ครับ ที่จะมาชอบสนใจในอาชีพนี้นี่ ร้อยละ ร้อยละ
ภายในมันไม่
ร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เฟืองเร็วไหม มันมีล้อตรงเบียร์ไหม ถ้าล้อตรงเบียร์มันจะเป็นเฟืองเร็ว
อันนี้ เจ โอ แปด สี่อ่ะมันมันธรรมดา มันไม่ใช่แบบว่า
โยแปดสี่ดี
พวกไม่เอาไอ้แปด อี แปด อี มันไอ้นี่ไงคอมมันเร็วใช่ไหมล่ะคอมมันเร็วเวลาเวลามันเป็นอะไรคือคือเวลาพังอะมันหาที่ซ่อมยาก
อืม นี่ครับ น้องก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็พอรู้พอรู้อยู่นะครับนี่เท่าเท่าที่ฟังจากน้องครับนี่ น่าจะ ศึกษามาพอสมควรครับ น่าจะมี การที่ ชอบครับใจรัก เอ้าทำไมได้มาชอบรถดำนี่ครับ
คือเคยคิดว่าจะออกมาหลายปีแล้วแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่ามันใจมันยังไม่ได้ตอนนี้ได้แล้ว
เฮ้ยผู้หญิงมันมันเล่นรถดำนี่มันเฮ้ยมันหายากดิ <laughs> หายากครับผู้หญิงที่จะมาชอบรถดำนี่นะ อ่ะ เดี๋ยวมาถ้าจะติดตามเนี่ยติดตามได้ช่องทางไหนบ้างนะครับ
ก็มี Facebook สุธิตาใจดีค่ะ
นี่ครับ Facebook สุธิตาใจดี
ส่วนอย่างอื่นยังยังไม่ได้สร้างยังไม่ได้ทำ
อ๋อแต่แต่แต่ช่องช่อง YouTube ยังไม่มีใช่ไหมครับอ๋อ ก็เข้ามาให้กำลังใจน้องได้ครับ
เนี่ยเราจะไปเอาไว้
น้องปีใหม่ครับ อ่ะพี่น้องครับ รอชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ทำเหรียญ
เก้าเก้าฟังก่อนที่ที่ตอนนี้แต่มีบ้านสวยอย่างเงี้ย